สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ วันนี้เรามาเอาหินครับ5 คันนะ เรามาเจอรถหล่อปั๊มคนใต้ครับ <laughs>
โอ้ยไม่ให้ถ่ายพี่ถ่ายแล้วไม่ให้ถ่าย เจ้าของรถเขานั่งอยู่บนรถเด็กสัมภาษณ์เขาอะ
หล่อจัดเลย สวัสดีครับ
ดูนิสัยเนี่ยดูนิสัยมันเนี่ย
โอ้หล่อมากเลยครับ คันเมื่อกี้ออกไปอย่างสวยอะ เนาะ1 2 3 4 5 5 ชั้นครับ โอ้ ทีมงานโกไข่ปั๊มคนใต้ทีมงานปั๊มคนใต้ครับทีมงานนี้
เรียกว่าจะทำต่อเสียงใหญ่แต่
ไม่ต้องพูดถึงครับแบกจนท้องป่อง ทีมงานสายแบก ว้าว รถเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้มาวิ่งหิน วันสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะ ไปสมทบทัพโท1ก่อนครับวิ่งหินลงโรงงานกัญชาให้ทีมงานชายใหญ่นะครับ โอ้ หล่อจัดเลยครับ อู่สอสมบัติ เดี๋ยวเดินไปดูคันนั้นกันเมื่อกี้ออกไปแล้ว2พ่วงครับเหลือ3 4 5 6 7ปั๊มคนใต้วันนี้มา7พ่วงนะครับ มีแต่รถหล่อๆนะ นี่ เอารถตักหาย โอ้บังฝุ่นเขาไหมยังโหดเลยครับ โอ้ หล่อมากเลยครับคันนี้ ไม่เห็นรถตักนะ โอ้เคลียร์หินนะเสมอแล้ว เดี๋ยวมันหกนะครับ36360นะ โอ้ ปั๊มกตานี่ออกอู่ซอสมบัติเกือบหมดเลยนะครับ โอ้อันนี้อู่โชคชัย โอ้รถเยอะจัดเลยครับวันนี้ ไม่ต้องสัมภาษณ์หรอก อู้ ดูมองฝุ่นท้องช้างเกือบทุกคันเลย คันนั้นก็ท้องช้างครับ นอกจากพวกบางฝุ่นเต็มอ่ะ
รถที่วิ่งพวกงานสายแปดอ่ะ ไม่เหมือนรถที่วิ่งงานสายแปดอ่ะเหมือนทีมงานที่วิ่งกับนั่นน่ะ
รถใคร ไม่ใช่รถคันนี้ที่จอดอยู่
สายแปด
ไม่ใช่ ที่มันจอดคู่กับแคทอยู่ตรงแสลงโทนนะร้านค้าขวามือถ้าเรามาจากบ้านกวด
รถเนี่ยอยู่สายแปด เทียง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดัมซิ่งดินด่วนครับ
ไอ้เจ๊ไหนนอนให้เขาเหยียบดูหน่อยนี่มันเป็นยังไงหนักไหมรถเราน่ะ
สวยมากเลยครับ
พี่เดี๋ยวพี่เดินหน้านะเดี๋ยวผมให้นี่มันนอนตรงนี้มันขึ้นได้ไหม
เฮ้ย โอ้ยเดินดูรถพ่วงแล้วไม่อยากเดินมาดูหกล้อฝั่งนี้เลย
อย่าไปดูอย่าไปดูกัน รอคันกูคันเดียวแหละ มีอายรถนะอายเขา
วันที่23พี่พูดไม่ได้แล้วจริง
ไม่ได้ไปเท่ากูดอก
เฮ้ยวันที่23ก็ดูเงินใน YouTube ออก กลับมาสภาพเดิมพี่พูดไม่ได้แล้ว อู้
ไม่ใช่โม่ไม่ใช่โม่
ท่อหลอก
พี่เล็กน้ำตกด้วย
อุ้ยไม่หลอกนี่หว่าเฮีย
ไม่หลอกด้วย
นึกว่าท่อหลอกอุ้ยพูดไม่เพราะครับขออภัยนะครับ
พี่พูดให้ฟังหน่อยพี่
สวยมาก อันนี้ทางนี้จะเป็นหินคลุก A นะครับ แล้วก็เรียงไปด้วยหิน38แล้วก็คลุก B แล้วก็34อยู่โรงโม่ที่เดิมครับตรงข้ามทีมงานตรงข้ามอู่ชายใหญ่นะครับ มา5คันคราวนี้วิ่ง20เที่ยวก็น่าจะคันละ4เที่ยวครับ เสร็จก็จะได้ไปเสริมทัพโท1นะครับ ชายแข็งบุรีรัมย์ ชอบรูปกระจกนี่มากเลยนี่น่าจะเป็นตัดสดนะครับ
ได้ปะ
นี่ครับ มาทั้งหมด7พ่วงครับออกไปแล้ว2เหลือข้างในนี่5ครับ
ติดต่อได้นะใครสนใจเห็นรถพ่วงมีวิ่งบริการนะครับผม เอ๊ะ น้องให้เขาขึ้นเหยียบด้วยมันเป็นยังไง มาหลังเขาได้ก่อนเขาอีก
<laughs>
หายเร็ว
เส้นใหญ่
เดี๋ยวมึงเจอกู มึงเจอกูเปลี่ยนครองนะลุงมึงเจอกูใครวิ่งตามกูหูแตกวันเนี้ย
Right there.
ทีมงานนี้เขาได้ฉายาทีมงานทองป๋องอะสายเบรก เบรกกระจายอะ เบรกแบบเบรกโหดอะ
โอ้
อู้ ดูครับ เราไปดูรถตักกัน แบกจัดเกินเนาะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นนะครับ เจ้าเอวอ่อน โอ้สวยมาก ใบครับนี่ เต็มแน่ บึ๊บ ฝั่งนี้เป็นหิน34ครับนี่ ใหญ่มาก <laughs> ตักหนึ่งน่าจะ5 ตันได้อยู่ครับ เพราะว่าผมใส่2 ตักครับได้ใส่2 ตักแต่ว่ามันล้นทิ้งหมดนะใส่2 ตักผมได้9 ตันครับ ถ้าไม่ใส่คอกอ่ะ น่าจะ ตักละ5 ตันได้อยู่ บึบ โอ้ ฝุ่นไหม เต็มละ เต็มตัวแม่แล้วครับ น่าจะอีกครึ่งตักนะโรยโรยโรยเอาให้มันเสมอนะครับ แม่เต็มแล้ว ไปลูกครับ พวกเราน่าจะไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ง่ายแล้วนะครับ สายอ่ะ ตั้งหลายพ่วงครับน้อง วืบ แจ๋วตรงนี้แหละ ดูทีมงานติดใจรถนั้นนะ โอ้อีก3พ่วงครับ น่าจะได้ใส่ประมาณสายอยู่พวกเราตอนนี้ก็8 โมงเกือบ9 โมงแล้วครับ ได้ใส่ไหมพวกเราใส่สาย
แต่อีกคันหนึ่งไม่มีใครขับ คันหนึ่งอ่ะจอดอยู่นู่นยังไม่มีใครขับ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไปเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ เดี๋ยวเราใส่หินครับเสร็จแล้วจะได้ไปเสริมทัพ ทีมงานทนหนึ่งที่บ้านกรวดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ